ลู่ที่ 5 ธีรตาไทยนิยมสงเคราะห์
Take your mark.
มาแล้วครับทุกคนแมตช์แรกของปี 2568 ครับ ลูกสาวผมปักหมุดไว้ที่ม.บุรพาวิทยาเขตจันทบุรีนั่นเองครับ ปีนี้เขาจัดเป็นครั้งที่ 3 แล้วครับทุกคน และที่สำคัญคือแมตช์นี้คือรับรองสถิติเวลาโดยสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยครับ นั่นหมายความว่าคนเก่งๆมากันเพียบครับทุกคน และที่สำคัญคือแมตช์นี้โอ้โห FC เยอะมากน่ารักมากครับทุกคน มาดูกันครับ หลังจากที่ลูกสาวผมเก็บตัวมานานถึง 4 เดือนครับ มาดูผลประกอบการจะเป็นยังไงครับ มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยครับทุกคนฟรีสไตล์ 400 เมตรครับทุกคนฟรีสไตล์ 400 เมตรนี่ผมแอบแย้มนิดนึงเพราะน้องตั้งใจมาก ลูกสาวผมตั้งใจมากเลยครับ เพราะว่าเขาอาจจะติดแรงเพื่อไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยช่วงเดือนเมษายนนี้ครับทุกคน มาดูกันครับว่าเขาจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่าครับ เพราะก่อนหน้านี้ไว้ที่ 5 นาที 45 วินาทีครับ มาดูกันครับ คืออยากจะบอกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคือคุมเพจตั้งใจวางแผนไว้แบบเพื่อฟรีสไตล์โดยเฉพาะเลยครับทุกคน
และลู่ที่ 5 ธีรตาไทยนิยมสงเคราะห์
มาลุ้นกัน
Take your mark.
ออกตัวไปแล้วครับทุกคน อย่างที่บอกครับฟรีสไตล์ 400 เมตร คือต้องตามแผนเท่านั้นครับ วางแผนว่า50 เมตรแรกเปิดยังไง 50 เมตรหลังปิดยังไง มันต้องตามแผนครับทุกคนนะ มาครับกำลังจะกลับตัวที่ 50 เมตรแรกครับทุกคน ดูสิครับ แข่งกัน 3 คนครับ heat แรกครับ มี 2 heat ด้วยกันครับทุกคนนี่ กลับตัวมาพร้อมๆกันเลยครับทุกคนไม่มีใครเสียเปรียบหรือได้เปรียบกันอยู่ครับ มีเหลื่อมๆมานิดหน่อยนะครับทุกคน มาดูครับ 100 เมตรแรกลูกสาวผมจะเปิดที่เท่าไหร่ครับ นี่มา ตื่นเต้นตื่นเต้นคือผมว่าตื่นเต้นกับ 400 เมตรมาก เพราะว่าผมวางแผนไว้กับลูกไว้นานมากเลยครับทุกคนดูครับเหลื่อมๆกับลูกข้างๆแล้วครับทุกคน ดู stroke ครับ stroke เปลี่ยนไหมดึงน้ำเปลี่ยนไหมเห็นไหม ปึ๊บกลับตัวที่ 100 เมตรแรกครับทุกคนที่ 1 นาที 17 วินาทีโอ้โห ผมเห็นเวลาแล้วโอ้ลูกเอ๋ยจะกลับไหวไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าเปิดเร็วกว่า PB 100 เมตรอีกนะทุกคนดูสิครับเพราะตามแผนอ่ะผมวางแผนให้กับลูกว่าเปิด เมตร1 นาที 20 พอลูกไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องเร่งมากแล้วก็คุมสโตก5 เมตร50 เมตร 40 50 เมตร 40 ว่าอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับทุกคนแต่เขาโอ้โหเล่นเปิด 1.17 นี่โอ้ยคุมขมับเลยครับ <laughs> มาดูครับกลับตัวที่200 เมตรจะกลับตัวที่เท่าไหร่ครับทุกคนดูครับ ตืดตืดตืด กลับตัวที่2 นาที 41 วินาทีทุกคนโอ้โห คือกลับนี่คือแบบ New PB ของ200 เมตรเลยเพราะก่อนหน้านี้200 เมตรว่ายที่258ทุกคนโอ้โหสุดยอดมากเลยครับทุกคนดูบรรยากาศตอนว่ายแบบดีมากนะแดดไม่แรงครับทุกคน <laughs> มาช่วงสุดท้ายแล้วครับทุกคนขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายช่วง300 เมตรนะครับมากลับตัวช่วง400 เมตร50 เมตรสุดท้ายแล้วครับทุกคนนี่ครับเข้า50 เมตรสุดท้ายดูครับโอ้โห ยังมีพลังในการสปรินต์นะครับทุกคนดูสิครับ ใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลย นะนี่ไม่เสียทีครับซุ่มวางแผนซุ่มซ้อมมานานถึง4 เดือนแล้วครับทุกคนดูโอ้โหดูครับ แข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับดูครับโอ้โห ไม่มีตกแล้วฮะดูครับแตะที่เท่าไหร่ครับทุกคนตืดตืดตืดตึ้ง
เยี่ยม
แตะที่5 นาที 27 วินาทีครับทุกคนโอ้โห
เยี่ยม
ลดไป18 วินาทีครับทุกคน คือณเวลานี้ณเวลาที่น้องแข่งคือลดไป18อยู่แรงที่12 ของประเทศไทยครับฟังครับน้องว่าไง
สุดยอด รู้ไหมเปิดเท่าไหร่ เปิด1:17ครับลูกสาว
พี่อี
แล้วเป็นไงมั่งอาการเป็นไงมั่ง ไม่ใช่ระหว่างว่าย
ไม่ มันเหมือนหนืดแล้วแบบหนูต้องสับสองเพราะว่ามันหายใจไม่ทัน
โอ้อะไร ลดไป18มั้งเนี่ย
หนูเกือบหนูนับสองหนูเกือบนับหนูก็คิดว่าตัวเองนับผิดตอน200 คิดว่า 300แล้วแต่หนูก็ค่อยว่าไป
ช่วงนี้คือฮีท ที่ 2กำลังแข่งอยู่นะคุณดูครับ
เยี่ยมมากทำได้ตามแผนเลย
ดูครับนี่ แล้วก็ลุ้นว่าตัวเองจะได้ที่เท่าไหร่ <laughs> ดูครับ
22 23 24
<laughs> ฮีทที่2ที่1แต่ที่5 นาที 26ครับเสี้ยววิเท่านั้นครับดูครับทุกคนเดินได้เหรียญเงินไปซะเลยโอ้โห แม่เห็นไหมบอกแล้วว่ารายการนี้ไม่ธรรมดาครับทุกคนไม่ธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะ
เข้ายังอ่ะ 26 โอ้ ได้เหรียญเงินโอ้โห
ถือว่าทำ New PB แล้วก็สร้างแรงของตัวเองใหม่
26 เฮ้ย คืออะไรลูก
ก็มีลุ้นครับมีลุ้นจะได้ไปเจอกันที่ชิงแชมป์ประเทศไทยหรือเปล่านะครับก็ลุ้นนะครับลุ้นกันต่อไป
ที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งค่ะ
ดูครับท่าที่2เปิดคลิปมายิ้มหวานเลยครับทุกคนดูเพราะอะไรครับกรรเชียง100เมตรทำไมถึงยิ้มหวานทุกคนนะ
น้องอย่าลืมวอร์มนะลูก
ลู่ที่ 4 ธีรตาไทยนิยมสงเคราะห์และลู่ที่
<laughs> คืออยากจะบอกว่ากรรเชียง100เมตรนี้ไม่ได้วางแผนมาว่ายเลยแล้วก็ไม่คิดเลยนะครับว่าน้องจะทำได้แบบไหนไม่ได้วางแผนไม่ได้ติวไม่ได้อะไรใดๆทั้ง
5
สิ้นเลยครับทุกคนดูครับมาออกตัวกรรเชียง100ครับทุกคนดู
Take your mark.
stroke น้องนะ stroke น้องเปลี่ยนผมก็ทึ่งเหมือนกันนะครับขึ้นน้ำดีซะด้วยดูสิครับ หัวนิ่งมากๆเลยครับทุกคนดูครับโอ้โหดึงน้ำดูครับ ดูครับดึงน้ำเหมือนจะกระโดดขึ้นไปเลยฮะโอ้โห คือผมว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยกับกรรเชียง100เมตรนะครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ 2-3 แมตช์หลังที่แข่งนะครับกรรเชียงไม่ได้เลย stroke ไม่ได้จริงๆครับทุกคนแต่ก็พยายามเข้าเส้นจนถึงนะแต่ก็ไม่ดีเท่ากับรายการนี้นะครับทุกคนดูครับ กรรเชียง100เมตรนี่เซอร์ไพรส์จริงๆคือพูดคำว่าเซอร์ไพรส์ได้บ่อยมากๆอ่ะ
โอ้โห
กลับตัวเห็นไหมทุกคนว่าก่อนกลับตัวน้องกลับตัวไม่ถึงเนี่ยถ้าทำการกลับตัวได้ดีกว่านี้นะครับเวลาอาจจะลดลงไป1วินาทีครับทุกคนมาเข้าสู่25เมตรสุดท้ายครับสำหรับกรรเชียง100เมตรครับทุกคนดูครับโอ้โห
เสียดายกลับตัวพลาดจังหวะหนึ่ง
stroke ยังแข็งแรงเห็นไหมครับดูครับ stroke ต่างกับคู่แข่งเลยเห็นไหมครับทุกคนโอ้โหดูครับ คือมีเทคนิคอยู่ครับทุกคนเรื่องกรรเชียงนี่นะ ดูครับโอ้โห นำห่างเลยครับนำห่างเลยครับดูครับ
รายการที่
น้องจะแตะที่เท่าไหร่ครับกับกรรเชียง
126 ชุดที่ 2 ลูกที่ 1ชัชดามาศศูนย์เยาวชนคลองถล่ม
100 เมตรครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ
ลูกที่ 2ชดาพรพระแม่มารีสาธรลูกที่ 3รันชมรมว่ายน้ำอบจระยอง
ดูครับ จะเข้าแล้วครับจะเข้าแล้วครับ ปึ้งดีแตะที่ 1 นาที
ลูกที่ 4 พิมจิตาชมรมว่ายน้ำอบจระยองลูกที่ 5กันกมลมัธยมตากสินระยองลูกที่ 6
26วินาทีครับทุกคนโอ้โห ภูมิใจมากอ่ะเพราะ100 เมตรลดไปตั้ง 5 วินาทีอะทุกคนว้าย
เป็นไงบ้างคะ
แต่
ลดดีจริง
รายการที่
หนูว่าเข้าอะไร 22เอ้ย 26
127 ชุดที่ 1 ลูกที่ 3ปรีชยาลูกแม่ไซลำไพพันนี
คือพอขึ้นมาก็ต้องลุ้นฮีทถัดไปครับ
ลูกที่ 4นิชมนโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีและลูกที่
ว่าเขาจะว่ายได้เท่าไหร่ครับทุกคนนะ
5 กมลชพรมัธยมตากสินระยอง
ปึ้งแตะแล้วยิ้มหวานอย่างนี้ก็ได้ที่1สิครับนี่คู่ต่อสู้ว่ายไป 1นาที 27ครับทุกคน1วินาที
ที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งค่ะ เยี่ยมมากค่ะ
ลูกที่ 4 ชัชดามาศศูนย์เยาวชนคลองรองลูกที่ 6รันชมรมว่ายน้ำอบจระยอง
<laughs> มารายการต่อไปเลยครับทุกคน ผีเสื้อ 50 เมตรครับ ผีเสื้อนี้ก่อนหน้านี้ประมาณปีที่แล้วนะต้นปีนะคือถ้า
ลูกที่ 7 กันกมลมัธยมตากสินระยองและลูกที่ 8 ธีรตาไทยนิยม
707
หากินเลยนะระยะนี้คือระยะหากินเลยนะผีเสื้อ100ผีเสื้อ50เนี่ยนะ
สงเคราะห์
ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมานะลูกผม stroke หายไปเลยครับ
Take your mark.
stroke เปลี่ยน stroke เพี้ยนไปเลยครับแล้วก็ไม่สามารถกลับสู่สภาวะเดิมได้ทุกคนดูเลยครับ คือว่ายดีที่สุดคือ
รายการที่
39 วิครับแล้วก็ว่ายถูๆไถๆ42 มั่ง 40 มั่ง
145 ชุดที่ 1ลูกที่ 3 ปรีชยาลูกไม่ใช้ลำไพธนีลูกที่ 4 กมลพศร
ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้จริงครับทุกคนดูครับ คือใครเห็นข้อแตกต่างเห็นข้อผิดเพี้ยนตรงไหน
มัธยมตากสินระยองลูกที่5กฎชพรโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับดูครับ โอ้โห ใครจะว่าไงก็ตามนะ ผมอยู่กับลูกมาตลอดนะ เรื่องว่ายน้ำนะผมมองว่าสโตกผีเสื้อ
เบิ้ลดิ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 
ผิดครับ สโตกผีเสื้อลูกผมเพี้ยนมากครับทุกคนดูครับว่ายที่เท่าไหร่ดูครับ
ไม่เบิ้ลสัก
ดู
stroke
ดู ดู เตะขาก็ผิดครับเห็นไหม แตะที่40วินาทีครับว่ายบวกครับทุกคน
40
<laughs> แล้วดูทำหน้าสิคือแหยงไปเลยอ่ะ
3มัธยมตากสินระยอง
แหยงด้วยการว่ายผีเสื้อ
ไม่เป็นไร
ลูกที่ 2พันวรสโรงเรียนกีฬา
ไปเลยดูครับดูทำหน้าไม่มั่นใจ
ไม่
สุพรรณบุรี
เลยครับ
เบิ้ลสัก stroke
ลูกที่ 3ชนิดาภา
โอ้โห คือเขาไม่
ไปล้าง
โรงเรียนสมิทค่ะ
กล้าว่ายอีกแล้วอ่ะผีเสื้อนะต้องกลับมาติวต้องกลับมาแก้ไขกันยกใหญ่เลยครับเรื่องผีเสื้อนะ
ลูกที่ 4 นริศราโรงเรียนเชียงชุม ลูกที่5 ธิดารัตน์โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
ทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องหน่อยนะทุกคนมาท่าต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนเดินกันเข้ามาแล้วครับดูทำหน้า
มานา
<laughs> ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนเดิมประกอบกับอากาศร้อนร้อนมากครับทุกคนดู
เหวี่ยงแขนในลูกอย่าลืมเอาซิลิโคนออกนะ
ท่านี้คือฟรีสไตล์100 เมตรครับทุกคน
3อบจระยองลูกที่ 7ธีรตาไทยมัธยมสงเคราะห์และ
ปีนี้บอกเลย ถ้าฟรีสไตล์คือท่าหากินแล้วฮะ มาขึ้นแท่นแล้วครับทุกคน
Take your mark.
ปื๊บกระโดดไปแล้วฟรีสไตล์100 เมตรครับมาดูว่าน้องจะเปิดที่เท่าไหร่ครับเหมือนกันเลยครับทุกคนว่ายฟรีตั้งแต่100 เมตรขึ้นไปคือต้องวางแผนครับว่าเปิดเท่าไหร่ปิดเท่าไหร่ครับไม่งั้นถ้าประคองตั้งแต่50 เมตรแรก50 เมตรหลังนี่คือปิดไม่ลงครับเวลาไม่ลงจริงครับดูครับ ดูครับน้องจะปิดน้องจะเปิดที่เท่าไหร่ครับทุกคนตอนแรกนะวางแผนให้เปิด35ครับ <laughs> เพราะ PB 50ว่าย34ไงขอเปิด35หน่อยได้ไหมลูกปึ้
รายการที่ 171 ชุดที่1ลูกที่3ตีวรันลูกไม่ใช้ลำไพธนี
งเปิดมา37 ครับทุกคน คือด้วย เนื่องจากมันเป็นช่วงบ่ายแล้วคนอากาศมันร้อนมาก
ลูกที่ 4กมล พศรมัธยมตากสินระยองและลูกที่5 กฎชพรโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
แล้วก็ แรงก็หายไปแล้วครับทุกคนดูครับน้องว่ายก่อนหน้านี้ที่1นาที18วินาทีครับรายการนี้น้องจะทำเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับทุกคนมาลุ้นกันครับ จะลดหรือบวกมาลุ้นกันครับดูครับแต่แรงปลายน้องดีนะแรงปลายน้องดีมากดูครับทุกคนดูก็นี่เห็นไหมไล่จากที่5ที่6เห็นไหมครับแซงแล้วเห็นไหมครับแซงแล้วเห็นไหมครับดูครับน้องแตะที่เท่าไหร่ครับตึ๊ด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  ปึ้งโอ้โห แตะไล่เลี่ยกับที่2มากครับที่1นาที15วินาทีครับทุกคน เห็นไหมมองเวลาตัวเองใหญ่เลย <laughs> เพราะว่าฮีทก่อนหน้านี้ที่เข้าที่1ว่าย1นาที15เหมือนกันแต่ น้องแตะได้เร็วกว่าครับน้องว่าย1นาที
เป็นไง ลดนะลดตั้ง 3 วินะ
15 วิจุด15ครับฮีทก่อนหน้านี้ว่าย 1นาที
1:15 15 แต่ที่หนึ่งฮีทแรกไว้เท่าไหร่จำได้ไหม
15วิจุด 68ครับ ได้เหรียญทองแดงไปทีละครับ
15เท่าไหร่ก็จำได้
หนูเข้า ที่เท่าไหร่
หนูเข้าที่ 3
ดู
ที่3
ยังงงอยู่ไอ้ส่วนตัวผมก็ยังงงอยู่นะเพราะจำเวลาก่อนหน้านี้ไม่ได้ว่าฮีทก่อนหน้านี้ว่ายที่เท่าไหร่ครับ
ที่ 3
รายการที่
ทุกคน
171 ชุดที่ 2 ชาววิชาชมรมว่ายน้ำอบจชลบุรี
<laughs> อ่ะเหรียญทองแดงไหมครับทุกคน มารายการสุดท้ายของวันแรกครับทุกคนก็คือ
ลูกที่4 ชัชดามาศ
กันเชียง 50 เมตรครับทุกคน
ศูนย์เยาวชนคลองกลุ่มลูกที่5ลูกที่ 5 วัชพัฒน์ KKP 2
กันเชียงตะกี้ 100 เมตรเราได้เหรียญทองไปแล้วเนาะ
ทัศพร
แต่ครับทุกคนมันมีแต่ครับ
พระเทพมารี
นะเด็กมันมีสาย sprint นะสายยาวนะทุกคนนะมาดูว่าลูกผมจะ sprint ได้หรือเปล่านะทุกคนนะ <laughs> อ่ะ ลงน้ำแล้วครับ ดูครับดู ออกตัวเป็นยังไงครับทุกคนดู
Take your mark.
นี่ออกตัวสวยซะด้วยครับทุกคนดู ขึ้นน้ำดูครับโอ้โห
รายการที่
streamline ดีอ่ะ
189 ชุดที่
นี่เห็นไหม
1 ลูกที่3 กมลสพรมัธยมตากสินระยอง
ขึ้นน้ำดีเลยอ่ะ นะ ดูครับ stroke ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่
ขออภัยค่ะ ลูกที่ 3กมลสพรมัธยมตากสินระยองลูกที่ 4สาริสามัธยมตากสินระยองและ
stroke ไม่ได้เร็วมากเห็นไหมครับทุกคน stroke ลูกสาวผมไม่เร็วมากก็เลยสู้สาย sprint ไม่ได้เพราะไม่ได้ซ้อม
ลูกที่ 5 กฎชพรโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
sprint มาเลยนะ เพราะอยู่ที่สโมสรเนี่ยคอร์ดไม่ได้ค่อยมีคอร์ด sprint นะครับดูครับ ดูตัว sprint เนี่ยโอ้โหแขนเขาเร็วมากเนาะขาเขาเร็วมากนะทุกคนนะดูครับ จะทันเขาไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ยตึ๊ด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 แตะแตะเร็วเร็วแตะเร็วเร็วปึ้งโอ้โห แตะที่42วินาทีครับทุกคนได้ที่4ครับ <laughs> แม่ เกือบจะได้เป็นท่าหากินแล้วแต่ก็ยังได้ที่4ครับแต่นี่ดูครับ
เป็นไงหมดแรงแล้วเหรอ
มีพี่ขุนพลครับ FC มาขอถ่ายรูปด้วยนี่ FC แต่ดั้งแต่เดิมเลยนี่
นี่จำได้ไหมเนี่ย ใคร
FC ในตำนานครับทุกคน <laughs> เขินใหญ่เลยอ่ะ มาวันที่2กันเลยครับทุกคนรัวๆจุกๆกันเลยครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ
สู้ๆลูก ทำได้อยู่แล้วแหละ
วันที่2เปิดกันที่ IM 200 เมตรครับทุกคนดูหน้าดูตาเขาก่อนครับ
มัธยมสงเคราะห์ลูกที่3การกมลมัธยมตากสินระยองลูกที่4
คือ IM 200 เมตรอ่ะ ผีเสื้อยังประคองได้นะแต่กบสิครับทุกคน <laughs> ทุกคนสังเกตอะไรไหมวันแรกเราไม่ลงกบเลยเพราะน้องว่ายกบไม่ได้เลยครับตอนนี้นะเคยว่ายได้ช่วงหนึ่งนะแต่กลับว่ายไม่ได้อีกแล้วครับช่วงนี้ แปลกนะดูครับผีเสื้อก็ยังเด้งอยู่เห็นไหมครับทุกคนผีเสื้อนี่ว่ายเป็นหมูเด้งเลยครับเด้ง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 อะไรอย่างนั้นก่อน <laughs> นะก็คือพอมันเป็นคอร์ด sprint อะเนาะทุกอย่างมันต้องรวดเร็วพอรวดเร็วมันก็ไม่สามารถจัดระเบียบร่างกายได้นะทุกคนนะ ดูครับเด้งเด้งเลยครับ แต่กับผีเสื้ออยู่ที่ประมาณที่5นะครับทุกคนดูครับน้องแตะประมาณที่5ครับ เดี๋ยวจะแตะผีเสื้อ50เมตรแรกทุกคนดูนะครับ จากผีเสื้อก็จะกลับตัวกลายเป็นกันเชียงครับทุกคนดูเห็นไหมครับ ดูครับยังไม่แตะเลยอ่ะ ปึ้งกลับโอ้โหกลับตัวช้าด้วยปึ๊บดูนะครับดูกันเชียงเขาดูกันเชียงเขาไล่จากที่5ขึ้นมาที่1จนได้ครับด้วยท่ากันเชียงครับทุกคนดูโอ้โห
ไล่ ย
ดู
สวยลูกสวยเออ
ดูนี่ 25 เมตรสุดท้ายเห็นไหมครับเหลื่อมออกมาแล้วเห็นไหมครับทุกคนจากที่5นะ จากที่5ไล่จากท่ากรรเชียงมาเป็นที่1 แซงเป็นที่1แล้วเห็นไหมครับ
โอ้โห ไล่ไปที่หนึ่งเว้ย
น่า แสดงว่ากันเชียงไม่ธรรมดานะ <laughs> ถึงจะไม่ใช่ตัวสปรินต์ก็ตามแต่ว่ามันต้องใช้แรงไงทุกคนระยะ200เมตรยังไงก็ต้องใช้แรงครับทุกคนดูครับหลังจากท่ากันเชียงกลับเป็นกบนี่แหละครับทุกคนงานงอกงานเข้ากันเลยครับโอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเลย <laughs> ดูกลับตัวก็ช้าด้วยนะ
สวย
ขึ้นมาปุ๊บขึ้นนำมาสักประมาณ5เมตรครับนี่6เมตร7เมตรอ้าวเห็นไหมครับ ไม่ไปไหนเลยครับทุกคนโอ้โห เมื่อไหร่ลูกสาวผมจะว่ายกบได้ดี ใครดูคลิปอยู่ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเทคนิคการว่ายกบที่เร็วอ่ะควรต้องทำยังไงหรือจะไปไหว้เจ้าพ่อกบที่ไหนได้บ้าง
นี่ เริ่มมาดีเริ่มมาดีอ่ะ
<laughs> คอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนนะดูสิครับไม่ไปไหนเลยอ่ะจากที่1นั้นหล่นไปที่5อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับตัวจากกบเป็นฟรีสไตล์ทุกคนมาลุ้นว่าลูกสาวผมจะไล่ทันหรือเปล่า นะ ดูครับดูเห็นไหมลูกข้างๆเขาไปถึงกันถึงไหนแล้วทุกคนดูครับ อ่ะเอาใจช่วยน้องหน่อยเลยเฮลโอ้โหดู
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอแสดงความยินดีกับทิพรดาจากสโมสรบลูฟินสวิมทีม
ดูข้างเขาจะกลับตัวกันอยู่แล้วเอ้ยเร็วๆเข้า <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นดูครับแพ้กี่ stroke 3 stroke อะครับ
ที่ได้สร้างสถิติใหม่ในรายการหญิงผสม 200 เมตรรุ่นอายุ
แพ้ลู่หนึ่งอะ 3 stroke อ่ะ กลับเป็นฟรีสไตล์เลยครับทุกคนทีนี้มันมากครับดู
10 ปีหญิง ด้วยเวลา 3 นาที 05.65 วินาที
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ
ด้วย ตัวที่ตัวเองไม่ใช่ตัว sprint น่ะเป็นตัวยาวทุกคนแรงยังเหลือครับดูครับ
ต่อไปจะเป็นการลงชื่อการแข่งขันรายการที่
ดูโอ้โหโหไล่แบบไม่สนลูกใครครับไม่สนแล้วครับว่ารายการนี้ใครจะมายังไง
309 และรายการที่ 310 รายการที่ 309 ชุดที่ 1 นักกีฬาจะอยู่ในลู่ที่
ลูกผมไล่ดูครับจากที่ 5 ดู
1 พีชยาลูกนิสัยโลหะพันนี
ดูกำลัง
ลู่ที่ 2 กมลพรมัธยมตากสินระยอง
จะแซงขึ้นมาเป็นที่3ทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
และลู่ที่ 3ธิดารัตน์โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
ใจมันได้อ่ะ
นักกีฬาในรายการที่
ดูครับ
310 ชุดที่ 1จะอยู่ในลู่ที่ 4 สุภรตาโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
ใจมันได้แพ้ท่าอื่นแต่ฟรีนี่แพ้ให้ไม่ได้นะทุกคนนะแต่ที่ 3 นาที 11 วิครับ
ลู่ที่ 5 การจนพัฒน์ชมรมว่ายน้ำบูรพา
ลดไป 4
ตาม
จันทบุรีลู่ที่
วินาทีครับทุกคน
6 สรันรัตน์
ได้ที่ 4ครับทุกคน <laughs> เพราะว่าฮีทก่อนหน้านี้ว่ายที่3 นาที 05 ครับทุกคน
สุดยอดแล้วลูก ใจหนูได้มาก แต่เสียดายกบอย่างเดียวเลย
ดูหน้าดูตาโอ้โห
นิดเดียวกบ
หนูเข้าที่สี่เหรอ
ก่อนลงนี่คือกังวลมากครับเพราะเป็นท่าแรกแล้วก็มีท่ากบผสมอยู่ก็เลยกังวลนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ
ใช่เพราะว่าฮีทแรกเขาว่าย 3:05 หนูเข้าที่ 3 แต่หนูได้ที่4
ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้กล้าทำก็แล้วกัน มาท่าต่อไปครับทุกคนฟรีสไตล์200เมตรครับนี่ นี่มีว่ายน้ำก่อนเอาถือเอาเลิกเอาใช้ทุกคนนะฟรีสไตล์200เมตรเหมือนเดิมครับระยะหากินของเราอีกแล้วครับทุกคนแต่
กีฬาชมรมว่ายน้ำบูรพาจันทบุรี ลู่ที่ระยองและลู่ที่8 พีรตาไทยวิทยสงเคราะห์
เพิ่งจะว่าย IM 200ไป อ่ะมาดูครับฟรีสไตล์200 เมตรน้องจะวางแผนตัวเองไว้แบบไหนครับบอกตามตรงเลยครับว่าฟรี200นี้ผมไม่ได้วางแผนให้ลูกเลยครับเพราะว่าผมไปเน้น400ซะส่วนใหญ่ครับทุกคนแต่ก่อนหน้านี้ก่อนลงสระนะผมก็บอกว่าถ้าหนูเปิดฟรี400ที่ 1:17 ได้แสดงว่าฟรี200หนูก็ต้องเปิด 1:17 ได้สิถูกไหมทุกคนหรือ เปิดให้มันเร็วกว่านั้นสักนิดๆหน่อยๆก็ดีนะเปิดสัก 1:16 อะไรประมาณเนี้ยหรือ 1:15 อะไรประมาณเนี้ยนะทุกคนนะ ดูครับดู กลับตัวที่50เมตรแรกครับเปิดที่37ครับโอ้เปิดดีเลย
โอ้ยเปิด 37 เลยลูก
เปิดดีเลยครับ37วินาทีครับ5เมตร10 50เมตรแรกครับทุกคนดูครับดูครับ stroke สวยจริงๆอ่ะว่ายไหลมากเลยทุกคนดู
ขอนะเหรียญนี้ขอนะครับขอโทษนะ
ไม่รู้ไม่มีใครชมเราชมกันเองดีกว่า
เก่ง
<laughs> อ่ะท่านี้ระยะนี้ผมขอนะเหรียญนะผมขอนะพอดีลูกสาวผมเก่งนี่ เอาดูสิครับไหลไม่ไหลทุกคนดูก่อน
ขาแรงๆขาแรงๆขา
ไหลไม่ไหลครับแต่เสียดายนิดนึงครับฟรี200 เขาเปิดช้าไปนิดนึงทุกคน
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอแสดงความยินดีกับสุวพิชชาบุญมาก
เปิดช้ากว่าแผนที่วางไว้ถึง 2 วินาทีครับ ทีนี้ระยะในการสปรินต์กลับเนี่ย
จากสโมสร Ox X Swimming ที่ได้สร้างสถิติใหม่
มันจะทันเขาไหมเนี่ยดูที่1 หายไปแล้วอะเห็นไหม
ในรายการฟรีสไตล์ 200 เมตรรุ่น 10 ปีหญิงด้วยเวลา
ดู
2 นาที
<coughs> ตอนนี้ที่1หายไปแล้วทุกคนดูสิครับ
ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาด้วย
เปิดที่ 1นาที 17มาลุ้นครับว่า จะปิดกลับที่เท่าไหร่ครับทุกคนดู แต่ stroke ดีอะขาไม่ลดเลยเห็นไหมครับ ขาไม่ลดเลยทุกคนดูสิครับ
เปิดเท่าไหร่วะ เปิด1:18 โอ้เกือบ 1:19เนี่ย
stroke ดีมาก stroke ดีมาก
ตายไม่ตามแผนเลย
ดูครับ แต่ช่วงนี้ผมว่าช่วง150เมตรเขาว่ายลอยไปนิดนึงเนาะ ว่ายลอยไปนิดนึงดูครับเดี๋ยวกลับตัวที่150เมตรเขาจะกลับมาอีก stroke เลยครับ sprint กลับมาแล้วครับทุกคนดูครับดูเห็นไหมนี่เห็นไหมดูพลังขาก่อนเห็นไหมครับแต่ที่1นี้นำห่างไปเลยครับทุกคนดูเห็นไหมครับดูที่1นำห่างมากเลยเห็นไหมครับที่1นำประมาณ5เมตรนะครับทุกคนดูแล้วเขาไล่ดูครับโอ้โหไล่แบบดู นี่ โอ้โหเชียร์มันมากตอนอยู่ในสระคือเชียร์มันมากดูครับดู ครับโอ้โหดูนี่เหลือประมาณ2เมตรแล้วทุกคนดูไอ้ ทันไม่ทันเฮ้ยทันหรือเปล่าเฮ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยทันไหมเนี่ยเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห แต่ที่2นาที38วินาทีครับทุกคนได้ที่ 2แพ้ที่1ประมาณวิหนึ่งครับ
ฮะ ฮะ
ไม่ถึงวิอ่ะไล่ไม่ทันถ้าเปิดตามแผนนะ1:17นะยังไงก็เหรียญทองทุกคนและที่สำคัญคือท่านี้
เปิดไม่ตามแผนนะคะ
ลดไป
เปิดบวก 2วิ
20 วินาทีครับฮ่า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 
แต่ว่าเวลาลดอยู่อะ
ถือว่าการเก็บตัว4เดือนที่ผ่านมา
ลดไปเท่าไหร่รู้ไหม
คุ้มค่าครับ
20 วิค่ะ ลดไป20วิค่ะ
เขาทำลายสถิติแน่เลย
เหรอ
ดูหน้าครับดูเหมือนยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ช่วงเวลาที่แข่งนี้แบบต้องบอกเลยว่า
เนี่ยถ้าหนูเปิดเร็วกว่านั้นนะ แต่เยี่ยมแล้วลูกทำได้เยี่ยม
มันร้อนจริงๆครับอากาศมันร้อนจริงๆเด็กที่เก็บตัวอยู่เด็กที่แบบอยู่ในเต็นท์นะมันร้อนมากครับแล้วก็แข่งเสร็จมี FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยรายการนี้น่ารักมากเลยครับนะมาครับมารายการถัดไปเลยครับทุกคน
ทำเต็มที่แล้วเนี่ยคือสิ่งที่ต้องการ เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก
หลังจากแข่งฟรีสไตล์
น้องอย่าลืมเบิ้ลนะคะ
200 เมตรแล้วนะครับเราก็มาเจอกันที่
เอาน้ำกวักน้ำใส่ตัวก่อนจะได้
ผีเสื้อ
พรชิราชมรมว่ายน้ำบูรพาจันทบุรี
100 เมตรครับทุกคน <laughs> อย่างที่บอกแล้วครับว่าผีเสื้อก่อนหน้านี้เป็นท่าหากินของน้อง
ระยองลู่ที่ 6 ธีรการไทยนิยมสงเคราะห์ลู่ที่ 7
หลังจากครึ่งเดือนครึ่งปีที่ผ่านมาหากินไม่ได้แล้วครับกับท่าผีเสื้อ <laughs> เพราะ stroke เนี่ยยังกลับไม่ได้เลยครับทุกคนคือยังกลับ stroke เดิมไม่ได้เลยครับทุกคนดูนะขึ้นน้ำก็เด้งเด้งเด้งแล้วทุกคนเห็นไหม ดูครับ คือเวลาที่ดีที่สุดที่ว่ายผีเสื้อได้นะครับว่ายผีเสื้อร้อยได้คือ1นาที28วินาทีทำไว้ประมาณปีที่แล้วอ่ะ ทำไว้ประมาณปีที่แล้วที่แมตช์ธรรมศาสตร์ครั้งที่1อ่ะ นั่นแหละทุกคนแล้วเนี่ย มันมาจะครบแมตช์ธรรมศาสตร์อีกแล้วอ่ะน้องยังว่ายเวลาเดิมไม่ได้เลยทุกคนดูครับไม่ไปไหนเลยอ่ะดู stroke เห็นไหม ไม่ไปไหนเลยเห็นไหมครับโอ้โหไม่ได้บอกว่าลูกไม่มีแรงนะแต่ stroke เพี้ยนมากครับมีแรงแต่ไม่มีทักษะครับเขาบอกอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ดู stroke แบบดูกลับตัวโอ้โหลูกเอ๋ย <sighs> สงสารลูกจริงๆอ่ะ <laughs> นะดูแล้วเขากังวลมากครับเขากังวลเรื่องการว่ายผีเสื้อมากนะเพราะว่าเขาเคยทำได้แล้วกลับมาทำไม่ได้เนี่ย เขากังวลและกำลังใจมันหายแบบมันป้อแป้มันแหยงไม่กล้าว่ายไม่กล้าว่ายผีเสื้อเลย
รายการที่ 3 65 ผีเสื้อ 100เมตรชายชุด
ไม่ใช่แค่ช่วงแข่งนะครับ
ขออภัยค่ะผีเสื้อ 100 เมตรหญิงชุดที่1ลู่ที่ 2 เบชยาลูก
ช่วงซ้อมเองเขาก็ไม่กล้าว่ายผีเสื้อเลยนะครับ
แม่ไซลำไพทองมูลู่ที่ 3 สุภัทราชมรมว่ายน้ำบูรพาจันทบุรี
นะ ใครที่กำลังดูอยู่นะ ว่า จะปรับยังไงช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมว่าควรจะปรับผีเสื้อลูกผมยังไงดูโอ้โหดูครับ
ลู่ที่ 4ณัฐยาบูชูชูที ลีโลชนิชภาโฮมเทสเทรนนิ่งค่ะลู่ที่6ชีวนันท์ลูกแม่ไซลำไพทองมูและลู่ที่ 7 ชนีสกรมัธยมศาสตร์สิงห์ระยอง
<sighs> ดูแต่ก็ยังประคองเข้าที่ 4นะทุกคนดูครับ ก็ยังประคองเข้าที่ 4นะ น้องว่ายที่1นาที30วินาทีครับนะเอาไม่ใช่สิ1นาที32วินาทีครับทุกคนดูว่ายบวกจากแมตช์ที่แล้ว2วิก็ยังประคองตัวเองเข้าที่4จนได้ครับทุกคนดูโอ้โห ถือว่าสู้แล้วถือว่าใจสู้แล้วถือว่าใจสู้แล้วทุกคนเห็นไหมสังเกตไหมครับลองกรอกลับไปดูดีๆนะ
ไม่มีเบิ้ลเลยสักจังหวะเดียวไม่มีเลย
ว่าลูกสาวผมไม่มีการเบิ้ลเลย
ไม่บวกอีกแล้ว
เขากลัวอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <laughs> มาทุกคน ท่าต่อไปกันเลยครับมาที่ฟรีสไตล์
นักเรียนตัดสินระยองลู่ที่3 ทีมกีฬาชมรมว่ายน้ำอบตระยองลู่ที่4 วสพัฒน์
50 เมตรและ 50เมตรครับทุกคน ช่วงแข่งฟรีสไตล์50นี่คือประมาณบ่าย 2ครับทุกคนนะเป็นท่าที่ชอบแต่ระยะที่ไม่ใช่ <laughs> เพราะเราไม่ใช่ตัวสปรินต์นะทุกคนนะดูสิ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอแสดงความยินดีกับนักเรียนธิดาบุญคำ
คือเคยทำได้นะตอนซ้อมอ่ะ 34 วินาทีเป๊ะๆครับทุกคน ดูครับดู
จากสโมสรลูกแม่ไซรำไพพันนีที่ได้สร้างสถิติใหม่ในรายการฟรีสไตล์ 50 เมตร
แต่ด้วยสภาพอากาศด้วยสภาพร่างกายที่มันอิดโรยแล้วอะทุกคน มาดูครับว่าน้องจะว่ายที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นอายุต่ำกว่า 10 ปีคว้าถ้วยสถิติที่
มาแล้วครับมาแล
ที่ 3 ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาค่ะ
้ว โอ้ยแต่เด็กๆว่ายเร็วกันจริงๆนะทุกคนนะ
รายการที่ 383 ชุดที่ 1ลู่ที่ 3 มัธยมโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีลู่ที่ 4กมลสพรมัธยมตากสินระยองและ
บางคนว่าย 32 ก็มีนะ ว่ายดีจริงๆ แหม ลูกสาวผมแปะที่
5 จิวรันลูกแม่ไซรำไพพันนี
36 วินาทีครับทุกคนแม่ปรบมือหน่อยเร็วไว้บวกครับไว้บวกครับไว้บวกก็ต้องยอมรับว่าไว้บวกครับเพราะว่าด้วยหลายๆปัจจัยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตลอดระยะเวลาการซ้อม4เดือนที่ผ่านมานี้ไม่ได้เน้นเรื่องของผีเสื้อ50เลย
บุรีและโสพลนุชรื่นเริงจากมัธยมตากสินระยอง
มาทุกคนเป็นท่าสุดท้ายของรายการนี้ครับคืออะไรรู้ไหมคืออะไรรู้ไหมทุกคนได้ยินแล้วจะตกใจกบ100 เมตรครับทุกคน
ขอให้ท่านบนเวที ลู่ที่ 3 วัฒพัฒน์
<laughs> รู้ไหมว่าทำไมลงกบ100เมตรเพราะว่า
โรงเรียนสมุทรรัฐ
คือรายการนี้เขาให้แข่งได้ถึง10ท่าและ ฟรีทุกระยะแล้วก็ ผีเสื้อทุกระยะแล้วก็ IM แล้วบวกกันได้แค่9ท่าครับทุกคนก็เลยต้องใส่กบ100ไปเพื่อให้ได้ครบ10ท่าเพื่อหวังว่าจะลุ้นถ้วยกับเขาได้บ้าง ดูดิครับเปิด50เมตรแรกดูดิครับดูก็ประคองตัวเองนะ ดูครับ ตะเกียตอนโดดมาโอ้โห กระโดดมา streamline สวยมากเลยนะทุกคนแต่พอขึ้นเท่านั้นแหละพวกหายไปเลย <laughs> ใครก็ได้ช่วยลูกผมหน่อยได้ไหม บอกบุญผมหน่อยได้ไหมทำยังไงให้ลูกว่ายกบเร็วคิดดูดิคือถ้าว่ายกบเร็วนะ IM นี่แบบ เป็นท่าหากินได้อีกท่าหนึ่งนะทุกคนนะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ นักกีฬาชายท่านใดที่ทราบผลการแข่งขัน
ดูเขากลับตัวกันแล้วอะกบอะ <laughs> ลูกผมยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> อ่ะดูเลยครับทุกคน
นักกีฬา
อ่ะดูกลับตัวดีด้วยนะ
ประชาสัมพันธ์นะคะนักกีฬาชายท่านใดที่ทราบผลการแข่งขันแล้วสามารถติดต่อรับถ้วยรางวัลได้ที่
แต่ ว่ายังไงวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ดูแต่พอมาดูฝั่งนี้นะเขาก็ว่าย stroke สวยอยู่นะทุกคนเนาะ
เต็นท์บริเวณท้ายสระในเวลานี้นะคะประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะนักกีฬาชายท่านใดที่ทราบผลการแข่งขันแล้วสามารถติดต่อรับถ้วยรางวัลได้ที่
แต่ทำไมมันไม่ไป ดูครับโอ้ยลูกสาวเอ้ย นะจะแปะที่เท่าไหร่เนี่ย
เต็นท์ท้ายสระในเวลานี้นะคะขอบคุณ
แล้วจะได้คะแนนจากท่านี้ไหมเนี่ย <laughs> ดูครับแต่ยังดีนะว่ามีฮีทเดียวแล้วแข่งกันแค่6คนครับดูครับดูจะได้ที่5หรือที่6ครับทุกคนดูแต่ก็ดีนะเขา
รายการที่
ดูดีนะ stroke ดูดีนะ
396ชุด ขออภัยค่ะรายการที่ 397 ชุดที่ 1ลู่ที่2 กมลสพรมัธยมตากสินระยอง
หรือไม่ยืดเนี่ย ปึ๊บก็ยืดนะ แต่กบร้อยนี่เขาเป็นคนเลือกเองนะครับผมให้เลือกระหว่างกบร้อยกับกบ 50 เขาบอกเขาขอเลือกกบร้อยดีกว่านะ
ลู่ที่2 จิวรันลูกแม่ไซรำไพพันนีลู่ที่ 4 สุภัทรา ชมรมว่ายน้ำบูรพาจันทบุรีลู่ที่ 5ธิดารัตน์โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีลู่ที่
จะได้มีระยะในการแบบแข่งบ้างนะถ้ากบ 50 นี้ sprint ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ มา
6ปรีชยา
แข่ง6 คนครับอย่างน้อยก็ได้ที่5แล้วครับทุกคนได้คะแนนเพิ่มมาอีก1คะแนนครับทุกคนสรุปเบ็ดเสร็จแล้วนะครับรายการนี้ที่มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีลูกผมจบ
ลูกแม่ไซรำไพพันนี
มาแล้วลูก
ที่1 เหรียญทอง2เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงพร้อมกับคว้าถ้วยลำดับที่3ครับทุกคนโอ้โห
ไม่ต้องสนใจแล้ว ไงบ้างคะ ทำได้ดี
ปรบมือรัวๆให้กับลูกสาวผมหน่อยได้นะครับ
ขากลับ stroke สวยมากทำได้ดีมาก
ดูครับขึ้นมาหมดแรงจริงๆครับทุกคนเป็นรายการแรกครับที่แข่ง 10 รายการเต็มๆครับทุกคนนะ
โอ้ย เฮ้ย
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวผมหน่อยนะครับแล้วเจอกันแมตช์ถัดไปครับ